สวัสดีครับ ผมก็มือกีตาร์วง The Ajeossis นะครับ แชมป์ Pro Plugin Amplify Your Dream Contest ครั้งที่ 4 นะครับผม โอเค วันนี้เรามาทำอะไร วันนี้ไม่ได้มาเล่นกีตาร์โชว์อย่างเดียวนะครับผม แต่เราจะมารีวิวตัวนี้ครับ นี่เลย Tone X นะครับผม นี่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 ให้ดูเลยนี่นี่ครับผม มันคืออะไรล่ะครับ ใช่ครับ มันคือ Effects นะครับ เป็น Multi Effects นะครับผม แต่มันเป็น interface และก็มี Plug-in อยู่ในตัวด้วยนะครับ แต่เรื่องตัว Plug-in นะครับ คือมันจะมีเป็นของ Plug-in Tone X ของตัวมันเลย แต่ว่าจะต้องดาวน์โหลดมาครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวลิงก์ตัวดาวน์โหลดพวกของตัวแอปพลิเคชันหรือตัว Plug-in นะครับผม เดี๋ยวผมขอแนบไว้ที่ description กันแล้วกันนะครับผม โอเค เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับผม คือเจ้าตัวเนี้ยคือผมเห็นหลายช่องนะครับ ทั้งต่างประเทศและไทยเนี่ยรีวิวกันเยอะมากเลยครับ แต่ชอบอย่างหนึ่งคือเขาประมาณว่ารีวิวกันว่าแบบก้อนเนี้ยไม่ว่าจะเล่นไลฟ์หรือเข้า interface หรือเล่น plug-in ในการอัดผลงานครับ เล่นได้ทุกแนวครับผม ซึ่งมันสุดยอดเป็นแบบว่ามันสุดยอดแห่งความตรงกับชีวิตมากเลยครับผม คือก่อนที่จะมาประกวดในนามวง The Ajeossis นะครับผมใน Amplify Your Dream Contest คือก่อนหน้านี้ประมาณ 11-12 ปีที่ผ่านมาเนี่ย คือเราก็เล่นอยู่หลายวงนะครับ ค่อนข้างจับฉ่ายมากๆเลยครับโหเล่นไม่ว่าจะเป็น Metalcore Deathcore Funk Rock Modern Rock Pop-Rock Folk อย่างเงี้ยครับ คือ 12 ปีนี่คือจับฉ่ายเล่นมาหมดเลยครับผม แล้วมาดูคลิปที่เขามารีวิวกันเนี่ย เล่นได้หลายแนวคือแบบว่า คือเราไม่ต้องไปหาเพลงครับ ไม่ต้องทำแบบ ไม่ต้องแบบขึ้นโครง ไม่ต้องแบบทำแซมกอง ไม่ต้องทำ MIDI เลยครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาเพลงที่ผมเคยเล่น ทั้งเคยเล่น เคยร่วมงาน ร่วมอัด ร่วมไลฟ์หรือเป็น backup นะครับ มาลองดูซิว่าต่างๆแนวเนี่ย เจ้าตัวนี้จะรับไหวหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกัน
ก็ภายในใจของฉันน่ะมันรู้ดี รักเธอมากเพียงใด ฝันจะเดินร่วมทางอย่างที่คิดกันไว้ ไม่มีวันที่เราจะลามาวันนี ฉันต้องยอมเมื่อเห็นเธอเหนื่อยล้าแต่ความจริงก็คือความจริงที่ฝันกันมันไม่มีอยากเพียงให้เธอไปดีแม้เสียใจเพียงใดคนอย่างฉันได้แค่เก็บเอาไว้ลึกลงไปถึงแม้จะเจ็บแค่ไหนยังไงก็ไม่ให้เธอเห็นอาการเจ็บช้ำของคนไม่เหลือใครที่ยอมปล่อยมือเธอด้วยความเต็มใจ ไม่อยากให้เธอเห็นน้ำตา
แม้จะผ่านพ้นไปแค่ไหนแต่ความรักนั้นยังคงอยู่ผ่านชีวิตที่เปลี่ยนหมุนเวียนไปแต่ใจก็รู้ ว่าความรักที่ให้กับฉันช่วยต่อชีวิตให้ฉันยังอยู่ ทำให้รู้ว่าความรักแท้ที่มีในหัวใจ จะคงอยู่เสมอ ตราบที่ฉันนั้นยังมีเธอ
We came back to return of the king. We came back to return.
I don't wanna play this game 'cause every single beat's got a story to tell, got a story to tell. I don't wanna be like them 'cause every single beat. Mama say, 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 yeah.
ความยุติธรรมไม่มี อำนาจตัดสินทุกสิ่งกลางคืนก็ยิ่งเสียง โลกนี้เป็นของปลาใหญ่
แบกความฝันทั้งหมดที่มีจนหลังคดหลังแข็ง กว่าจะขึ้นไปแต่ละขั้นมันโคตรยากเหลือแสน ชีวิตจริงที่ต้องเผชิญไม่เหมือนที่วางแผนมีเพียงแค่ความลำบากให้กระดกมาเพียงผสมโซดาและแข็ง มีแค่เพียงความฝันที่เก็บเอาไว้ตั้งแต่เล็กจนโต อยากเป็นชาวร็อกจะ on stage อยากขึ้นไปโชว์จะไปดาวน์โหลดอยากไป on เฟซเอาไว้เป็น goal อยากตะโกนดังๆว่า let the body hit the floor.
กูต้องทำสิ่งที่คนอื่นบอกให้กูทำ แต่กูต้องทำสิ่งที่คนอื่นบอกให้กูทำ แต่กูต้องทำสิ่งที่คนอื่นบอกให้กูทำ แต่กูไม่ทำกูจะทำสิ่งที่กูอยากทำ
แลกตะซอยเย็นตะโฟแลกตะซอยเย็นตะโฟแลกตะซอยเย็นตะโฟ โอเรากันมาได้แลคตาซอยเย็นตาโฟแลคตาซอยเย็นตาโฟไม่มีตังค์ซื้อทั้งแลคตาซอยและเย็นตาโฟ
ครับสำหรับการแข่งขันPro Plugin Amplify Your Dream Contest ครั้งที่ 4 ที่เพิ่งผ่านมานะครับผม <laughs> ไม่ใช่เพิ่งผ่านมาครับผ่านมาปีที่แล้วแล้วกันนะครับผมเป็นประสบการณ์ที่ผมไม่อยากจะเรียกว่าเป็นการแข่งขันเลยนะครับผมว่ามันเป็นประสบการณ์ที่เหมือนได้มาร่วมสนุกแล้วก็ร่วมแลกเปลี่ยนความรู้แต่พูดความรู้เนี่ยมันจะเหมือนแบบ <laughs> เรียนหนังสือครับเอาเป็นว่าเป็นการแลกเปลี่ยนทางประสบการณ์ทางดนตรีแล้วกันนะครับผมเอาจริงวง The Ajeossis เนี่ยคือพวกเราก็ค่อนข้างอายุเยอะนะครับพอมาแข่งเวทีนี้คือไม่ว่าจะผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรกันมานะครับพอมาเจอเวทีนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นเลยเพราะว่าเจอแบบโหเด็กๆแบบมัธยมมหาลัยอย่างเงี้ยคือแบบทำเพลงได้ล้ำมากเลยครับทั้งฝีมือและการทำ Data ด้วยนะครับโอ้โหคือเรียกว่าทุกรอบนะครับยันรอบชิงเลยเนี่ยคือตื่นเต้นมากเลยนะครับผมแบบว่าแบบเราจะเอาอะไรมาสู้เด็กเดี๋ยวนี้นะครับผมแต่ว่าคือเราก็คิดง่ายๆเลยคือเรามาเล่นเพื่อความสนุกนะครับผมเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันครับ สำหรับ The Ajeossis นะครับผมคือเอาพูดตรงๆเลยคือไม่ใช่แบบวงที่ฟอร์มกันมานานนะครับสำหรับผมเนี่ยโอ้โหตั้งแต่แบบช่วง 20 ต้นๆจะมาถึง35เนี่ยบอกอายุเลยแก่แล้วนะครับคือเล่นมาหลายวงเหมือนกันนะครับผมเล่นมาหลายวงเสียงเดียวคือไม่ดังนะครับผมเล่นเสียงดังแต่ไม่ดังนะครับเนี่ยครับโอเค ครับก็เล่นมาหลายวงมากนะครับผมก็คือเริ่มต้นเนี่ยคือช่วงมหาลัยก็จะแบบเราก็จะเล่นเป็นแบบแนวออก metalcore หน่อยนะครับผมคือวงแรกก็คือเป็นวงของทางพี่โชเดียโจชี่นะครับเราเคยอยู่วงเดียวกันตอนมหาลัยนะครับฟอร์มวงชื่อ The Critical Cascade นะครับก็คือเล่นเป็นแบบแนวออก metalcore ติด progressive หน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมครับ พอแยกทางกันไปนะครับพี่โชไปอีกทางผมก็อีกทางครับคราวนี้ผมก็จะเข้ามาทางแบบโลกแบบว่าแบบออกไปทางป๊อปๆหน่อย <laughs> แบบว่าเป็น modern rock alter อย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบว่าเฮ้ยเริ่ม mass หน่อยอย่างเงี้ยก็จะอยู่วงYellow Submarine นะครับผมแล้วก็ไปช่วยเล่น Uncoverz ตรงนี้คือแบบจะตลาดมากเลยจะแบบเปิดประสบการณ์เลยแบบจากเล่นแบบ sound แตกๆเนี่ยคือเราก็ต้องเล่นแบบว่าแบบให้เบาลงแล้วแบบได้เมโลดี้นะครับผมต้องปรับ sound โอ้โหจำได้แบบว่ากว่าจะปรับตัวได้นี่ก็ลำบากนะครับแต่ว่าคือช่วงนั้นก็คือเหมือนกับว่าทั้งเล่นดนตรีแล้วทำงานเป็นแบบเป็นเบื้องหลังบ้างจัดงานบ้างหรือเป็นแบบพวกแบบ coordinate กับพวกการคอนเสิร์ตกับสปอนเซอร์อย่างนี้นะครับผมครับสำหรับเล่นจะมีอีกวงหนึ่งเหมือนกันเป็นโปรเจกต์ที่เปิดประสบการณ์เหมือนกันก็คือการเล่น funk rock นะครับผม funk rock ก็คืออย่างวง Johnnie Buno ครับคือวงนี้คือค่อนข้างจะ present เลยเพราะว่าเพื่อนนักร้องเป็นคนรัสเซียนะครับแล้วมือกลองเป็นคนญี่ปุ่นนะครับส่วนมือเบสเป็นคนจันทร์เกษมนะครับ <laughs> นั่นแหละครับผมก็คือแบบของ Johnnie Buno เนี่ยคือแบบว่าจะเปิดประสบการณ์อินเตอร์คือไม่ใช่แค่ฟังนะครับผมคือแบบว่าประสบการณ์แบบเล่นกับคนต่างชาติ แล้วก็ได้ไปเล่นถึงเกาหลีที่ s e d e r i Festa นะครับปี 2014 ครับผมครับก็คือเล่นดนตรีแบบว่าทำงานเรื่องด้านดนตรีด้วย แล้วก็เล่นดนตรีไปกับหลาย ๆ วงอย่างเงี้ยครับผมครับครับผมอย่างถ้าแปลกๆสุดเลยเนี่ยคือผมจำได้นะ คือแบบว่าต้องเล่นแบบแนวป๊อปแนวตลาดนะครับเสาร์วันอาทิตย์เล่นกับอีกวงนึงที่ผมเล่นด้วยคือ Eccentric Toilet นะครับ เป็น Deathcore ครับ คือแทบจะเรียกว่าแบบสวิชกันไม่ทันเรื่องโหมดเรื่องอะไรอย่างนี้ครับผมครับ ตัวเอฟเฟกจำได้เอฟเฟกก็ไม่ได้แบบมาล้ำๆคือเป็นก้อนก็ปรับเอาตามแบบวาระโอเค เราเล่นวงนี้เราปรับอย่างนี้ปรับอย่างนี้นะครับผมครับ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างนึงครับที่แบบว่าน่าสนใจมากสำหรับการรีวิว Tone X ครั้งนี้นะครับผมน่าเอามาลองว่าแบบวงที่ผมเคยเล่นเนี่ยเอามาใช้กับตัวเขาเรียกว่าตัว plug-in ของ Tone X เนี่ยมันจะ work ขนาดไหนนะครับแต่เอาเป็นว่าคือตลอดแบบตั้งแต่ 20 กลางๆ ต้นๆ มาจนถึงแบบ 30 กลางๆ เนี่ยเล่นมาหลายวงก็ถึงอาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงนะครับ หรือแบบว่าแบบอาจจะมี fade ไปบางช่วงบ้างอย่างเงี้ยจนมาแบบมาเจอการประกวดของ Pro Plugin Amplify Your Dream เนี่ยครับของวง The Ajeossis ที่เราได้แชมป์กันไปอย่างเงี้ยคือเรียกว่ามันแบบอาจจะไม่ดังเปี้ยนป้าง แต่ว่ามันก็เป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่ามากเลยครับ เอามาแบบว่าอ่ะเอามาใช้ในเรื่องกับการฟัง sound หรือแบบว่าดูภาพรวมของแต่ละแนวอย่างเงี้ยคือค่อนข้าง work มากเลยครับผม
โลกนี้เป็นของปลาใหญ่ สุดท้ายคนที่ดีก็ต้องตายใช้อำนาจเห็นแก่ตัวมีเงินตาไว้ครอบครัวมีความชั่วไว้ทำลายมีเงินทองไว้ตัดสินพอได้กินอยู่สบายความมากมายเกิดปัญหาของบนหน้าไว้ความดีความหยาบช้าไม่อยู่ความทุเรศมาทำลายและยังคงความเลวร้ายความชิบหายยังคงอยู่เพื่อความดียังคงมีและศักดิ์ศรียังคงอยู่ยังไม่ลืมความเป็นคนยังอดทนลุกขึ้นสู้ ความยุติธรรมไม่